อย่าลืมนะคะ นักวิ่งระยะ 10 กิโลนี้จะเข้าพรมสีแดงนะคะ 5 กิโลพรมสีเขียว
ครับ
ค่ะ
และเดินวิ่ง 3 กิโลพรมสี
น้ำเงิน
ครับผม
นะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะใน
3 2 1 ครับ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ ในระยะแรกคือระยะมินิมาราธอน 10 กิโล
โอ้โห 10 โลเหรอเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ขอขอบคุณนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรม 100 ปีศรีบุญญาไนท์รันในวันนี้ค่ะ ยังมีเหลือไหมคะ 10 โลค่ะยังได้อยู่นะคะ
อย่าเพิ่งกดหมดนะฮะเดี๋ยวยังมี
นี่ น่าสนุกนะครับ งานไนท์รัน เดี๋ยวเราจะมีเพื่อน sweeper ไปด้วยกัน กับสเปรย์ <laughs> เรายังอยู่ที่100 ปีโรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์นะครับ แล้วผมก็ยังอยู่กับ sweeper เราจะอยู่กันไปเรื่อยๆจน 2 ชั่วโมงมั้งนะ <laughs> น่าจะ2 ชั่วโมงแหละ เอาครับ ปีนี้เราจะเอาชนะ 90 นะครับ ชั่วโมงครึ่งให้ได้นะครับ <laughs> เป้าหมายเรา ฮะ <laughs> ปีหน้า 80 ปีนี้เอาตรงนี้ก่อน <laughs> ครับ 90 ก่อน <laughs> ครับ ครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปต่อไปต่อ challenge ระดับ เอาชีวิตเข้าแลกเลยนะครับ ตอนนี้เราผ่าน 5 โลมาแล้ว เข้าสู่กิโลที่ 6 ช่วงแรกของ 5 กิโลนะครับทำได้ 43 นาที ซึ่งวันนี้เราจะ challenge ตัวเองว่าจะทำได้ไหมในระยะ 10K ให้ได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ให้ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ครับโค้ก 100K วันนี้มาจัด 10K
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 4 ทุ่มครับ
<laughs> Night run
Night run ครับ
ครับผม วันนี้เราจะทำให้ได้นะครับ ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงครึ่งหรือว่า 90 นาทีนะครับ ในระยะ 10K ไปสู้ต่อกันครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่รู้ว่าเราพยายามต่อ โอเค ไปดูกัน6 โลแล้วนะครับ มนุษย์โค้กผ่านไป6 โลแล้วนะครับ ตอนนี้มนุษย์โค้กล่วงหน้าไปแล้ว ตามดูก่อนเลยครับ ชุบ ตอนนี้ sweeper ก็ยังตามกดดันเราไม่ห่างนะครับ นี่คือ sweeper 90 นาทีนะครับ ห่างมนุษย์โค้กประมาณ 2 นาทีได้นะ นี่ sweeper 90 กำลัง
Pacer Pacer
ว้าวไม่ใช่ sweeper ขอโทษที นะอันนี้ pacer 90 นาทีนะฮะไล่ติดติดนะน่าลุ้นนะครับว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูนะมนุษย์โค้กจะทำได้ไหมครับ ฮะไปดูตามไปดูกันนะ ยังคงมุ่งหน้าเรื่อยๆนะครับเคาะไปเรื่อยๆนะครับ pacer อยู่ด้านหลัง โค้กกำลังพยายามอยู่ ไปต่อครับไปต่อครับ ยังดีอยู่นะครับ ตอนนี้เวลายังดีอยู่ ฮะเป็นกำลังใจให้มนุษย์โค้กด้วยนะครับ challenge นี้จะทำให้สำเร็จ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ แต่ว่า คลิปนี้จะมีความหมายมาก เป็นคลิปวิดีโอพิเศษของ Friend Fun Run นะครับ challenge พิเศษ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก
ออฟเต็ม
ครับ <laughs> มาแล้วนะครับ90 ตามมากดดันแล้วนะ90ตามมาแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ2 นาที ฮะ2 นาที2 นาทีนะฮะ มนุษย์โค้กกำลังหนี pacer 90 นาที
ตามแล้ว
<laughs>
รถมา
ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับ pacer 90 นาทีนะครับ
ชิดซ้ายครับรถมา
รถค่ะ
Pacer กลุ่มเพื่อนกัน running นะฮะ เพื่อนกัน running เดี๋ยวผมจะไปตามมนุษย์โค้กอีกที ไป นะครับกองเชียร์มนุษย์โค้กนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ นู่นนะครับมนุษย์โค้กกำลังจะทำเวลา เท่าไหร่นะ6 โล 81 87ครับดีอยู่นะตอนนี้ ยอด ห่างจาก pacer ก็ โอ้ เขาก็ตามมาเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ห่างจาก pacer ประมาณ200 เมตรตอนนี้ ได้ระยะมา6 กิโลกับ870 เมตร เป็นกำลังใจให้โค้กนะครับ โค้ก สุดยอดสุดยอด นี่เป็นการ challenge นะครับ challenge ตัวเอง บนสนามแข่ง เรายังไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับก็คือมีโอกาสทำก็ทำไป เรื่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โค้กก็กำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับ ตามดูกันครับตามเชียร์กัน เกือบ7 โลแล้วครับตอนนี้
อีก3 กิโลพี่
อีก3 โลครับ ยังดีอยู่นะครับตอนนี้ยังเรี่ยวแรงยังดีอยู่ฮะ ใกล้แล้วครับใกล้จะได้ทะลุเป้าหมายอย่างที่ทำไว้นะ แต่ว่าต้องเชียร์ต่อบนสนามแข่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ผมอยากให้ดูตอนนี้ก็คือพลังของความสม่ำเสมอนะครับ ขอเสียง90หน่อย อยู่ใกล้มากแล้วครับ <laughs> อยู่ใกล้มาก pacer 90 <laughs> มาแล้วมาแล้ว นิดเดียวครับนิดเดียว ตามมนุษย์โค้กต่อนะครับ อยากจะบอกว่าเหลือ2 โล2 โลนิดๆนะ นี่เหลือ2 โลท้าย ซึ่งเรากำลังพยายามอยู่ นะครับ sweeper อยู่ข้างหลังไม่ไกลมากก็น่าจะประมาณสัก200 เมตร ซึ่งไม่ใช่ sweeper pacer 1 ชั่วโมงครึ่งนะ ชนะใดไม่เท่าชนะ pacer 1 ชั่วโมงครึ่งนะ challenge วันนี้ ฮะเดี๋ยวตามดูว่าจะทำได้ไหม ซึ่ง pacer ก็กำลังตามมา เราจะหนี ไปดูว่าจะหนีต่อ ไปไกลแค่ไหนเวลาเท่าไหร่ตามดูนะไป โอ้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว ฮะ โคกน้อย 100K นะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับ อีกนิดเดียว ไม่ไกลแล้วจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้1 ชั่วโมง 10 กว่านาทีเข้าไปแล้ว เกือบ20แล้วมั้งเนี่ย ฮะ ร่วมเชียร์กันครับ จะทันไหม ฮะ ครับผมก็ยังคงมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ทอดทิ้งความอดทนนะครับ ไปเรื่อยๆเคาะๆเนิบๆไปเรื่อยๆเพชร8เพชร9ไปเรื่อยๆนะครับ ยังคงมุ่งหน้าอยู่นะครับ เพชร8เพชร9ไปเรื่อยๆ สำหรับคน110กิโลนะฮะ นี่จะเป็นระยะที่ท้าทายหัวจิตหัวใจมากทีเดียวนะครับ ก็ยัง คงวิ่งอยู่นะยังคงใช้ความพยายามอยู่นะฮะ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับ สังเกตจากเหงื่อที่ท่วมตัวอยู่ครับ ตอนนี้ก็ ต้องมีสมาธิอยู่กับทุกก้าวของตัวเองเลยนะ เพื่อจะคุม heart rate ไม่ให้พุ่งมากเกินไป แล้วก็ต้องก้าวไป ต่อ ครับ ยังคงพยายามต่อนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับพยายามต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อีกประมาณ1 กิโลครับสู้ๆครับอีก1 กิโลครับนิดเดียวนิดเดียว ตอนนี้เวลาก็ไล่หลังเข้ามาทุกทีนะครับ เรียกว่าเวลาก็จี้มาสุดๆ <laughs> ตอนนี้จะทันไหมนะครับ จะทันไหม ซึ่งต้องเร่ง เหลืออีก9 นาที ฮะ เราได้ยินเสียงสนามเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับตอนนี้โค้ชก็กำลังขึ้นสะพาน ตอนนี้ดันเนินนะครับเรียกว่าดันเนิน สนุกสนุกหน่อย <laughs> ดันเนินครับจะหยุดไหมหยุดไหมหยุดไหมครับไม่หยุดนะครับก้าวต่อครับ สำหรับ110โลนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะฮะ ไปต่อนะครับซึ่งก็ไกลแล้วนะครับ เหลืออีก9นาที ไม่ถึงแล้วตอนนี้เหลือ8นาทีนะฮะ เหลือ8นาที ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเพชร8ไปเพชร9อ่ะ เพชร8ไปเพชร9นะ เหลือ9นาที challenge นี้จะทำได้ไหมครับ เหลือ7นาทีแล้วนะครับ นะฮะ challenge นะครับ ให้จบภายใน1ชั่วโมงครึ่งนะฮะ เหลืออยู่7นาที จะทำได้ไหมนะฮะ คือระยะทางที่เหลือก็ยัง ไม่สามารถจะ ไว้ใจได้ครับ ก็ต้องคุม pace ไปเรื่อยๆแล้วก็ ดูนาฬิกาประกอบเพื่อที่จะให้ไม่หลุดจากเวลาที่วางไว้นะฮะ ก็เป็นเกมที่สนุกนะ <laughs> ผมก็ยังอยู่กับโค้ชนะครับนะ นักกีฬานักวิ่งบางท่านก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้าเส้นชัยนะ เหลืออีก3นาทีนะฮะ ไม่ใช่ดิเหลืออีก5นาทีเหลือ5นาทีนะครับเหลือ5นาที ตอนนี้เหลือ2นาทีกว่านะครับ เหลือ2นาทีครึ่งนะฮะ challenge นี้นะฮะ1ชั่วโมงครึ่งนะฮะ เหลือ2นาทีครึ่ง เหลือ2นาทีครึ่งนะครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดครับทำได้แล้วครับผ่านเส้นชัยไป1ชั่วโมง27.44นะครับ ก็ต้องยินดีกับมนุษย์โค้กนะครับเพราะว่าทำได้แล้วทำได้จริงๆ <laughs> นะฮะเรียบร้อยเข้าเส้นชัยไปแล้ว <laughs> 1ชั่วโมง27นาทีนะครับกับ30กว่าวินาที เป็นอันว่า challenge นี้ทำสำเร็จนะครับ สำเร็จ1ชั่วโมงครึ่ง อ๋อวิ่งครับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณอภัสราเบี้ยบังเกิด
อ๋อขอบคุณครับ ครับ เยี่ยมมาก
ประธานสภาเทศบาล
<laughs> สุดยอดสุดยอด สำเร็จแล้วนะครับ
ในค่ำคืนนี้นะคะขอ
เดี๋ยวผมจะไปรับ sweeper นะครับว่าเราห่างจาก sweeper นานแค่ไหนนะ อันนี้จะเป็น real แบบสดๆเลยครับจะไม่ตัด เราเอาชนะ sweeper นานแค่ไหน ฮะ เราต้องดีใจกับโค้กด้วยนะครับซึ่ง ทำได้ตามเป้าซึ่งก็ยากอยู่นะครับแต่ก็ทำได้แล้ว ขออนุญาตนะครับ ยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ sweeper นะครับไม่ใช่ pacer โห โห โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ นะครับเดี๋ยวนี่เป็นภาพเรียวนะครับผมจะ มาตามที่90 นาที <laughs> นี่ครับโฉมหน้าของ pacer 90 <laughs> เราชนะ pacer 90 นาทีได้แล้วครับ <laughs> เราจะขอลูกโป่งไว้เป็นพยานนะครับหนึ่งลูกนะครับ <laughs> โอ้เราชนะ sweeper ได้แล้ว แดงครับแดงครับ <laughs> เป๊ะเลย sweeper คุมมาเป๊ะครับเป๊ะมากสุดยอดมากครับ <laughs> ไว้เจอกันที่80นะเป๊ะมากเลยครับ <laughs> ไว้เจอกันที่80 นาทีนะครับ รอคลิปหน้า <laughs> ชุบเรียบร้อยนะครับสำเร็จภารกิจแล้ว ดีใจกับโค้กด้วยนะครับ ก็เป็นการทำสำเร็จแล้วนะครับ นี่เราเอาชนะลูกโป่งจาก pacer <laughs> ขอเชิญ pacer หน่อยครับ <laughs> pacer 90 นะครับนี่เราสามารถชิงลูกโป่งจาก pacer 90 ได้แล้วนะครับ <laughs> ปีหน้าเราจะเอา 80 นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ